สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจุไปดู
หรือว่าชายคนนี้นะครับเขาอาจจะมีกุญแจเยอะ ใช่ ก็นับรวมไม่คาดไม่ถึงเลย เบนซ์เบนซ์ทั้งหมดเลยนะครับ
今天大佬们聚餐啊，聚餐啊！
คืออะไรทอง
这个这个挺不错的，
ใช่ไหม
来来钱一个。
เออ
หรือขนม
ทอเออไม่ไม่แน่ใจ
ผ่าไฟ โอ้ไฟเขียว
这就是我不买兰博基尼的原因。
ลัมโบกินี่ คนอ้วนจะเข้าไปได้ไงล่ะครับ
โอ้สงสารรถ
สงสารรถมากกว่ายาง
Giả vờ mạnh mẽ, giả vờ cười, giả vờ không nghĩ, giả vờ thôi, giả vờ vui khi đang buồn tủi, giả vờ cười khi nước mắt
เขาแกล้ง
ไม่ต้อง
เขาแกล้งโชว์แหวน
giả vờ quên trong khi đang rất nhớ,
ไม่ต้องไปโชว์ หรอก
giả vờ hết yêu
คนอื่น รวยกว่าเยอะ
trong lúc vẫn yêu nhiều.
ตัวยาวเกิน
รถทรงคูเป้เป็นอย่างเงี้ย ข้างหลังเตี้ย ปิดประทุนสิจ้าปิดประทุน
ว้า
ตูดแล้วโผล่มา
โอ้ตรงนี้ลมแรงนะตักน้ำเอาออก
น้ำท่วม ฝนตก ทำไมน้ำเข้าไปได้วะ
เออ น้ำท่วมครับ
หลังหลังคากระจกแน่เลย โอ้ยไม่ใช่มันซึมเออใช่
เอออะไรวะ
กระจกหายจ้ะ เบนซ์เนี่ย เช็ดตู้ปลาทำความสะอาดตู้ปลา
เออเขาน่าจะโง่นะ เขาน่าจะเปิดไอ้นั่น เฮ้ย
เอาละทำความสะอาด มันไม่อ่านลายนิ้วมือ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เร็ว นั่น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 
จะว่าเขาขนอะไร เขาว่าไก่
เอ่อ
น่าจะใช่
ไก่แหละมีเราไว้ด้วย
เพราะที่รถที่ผ่านหน้าบ้านเราก็เคยมีแบบนั้น
ไม่น่าเลยครับ ท่วมเลย อะเฮ้ย เอ้ยจะเข้ารถยังไงเนี่ยเออเบน
เปิดกระจกแล้วปีนแน่
เอาเปิดเปิดรถใครไม่สนหรอก
<laughs>
เออ เหยียบให้สั่งสอนรถซะมั่ง อุ้ย เราได้อะไรมาเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจน่าจะเรียน
โอ้ย
อ้าว ขึ้นโคตรง่าย
ขาสั้น
เอ้ย
ทำไมไม่เอาไว้ข้างเบาะหลังล่ะเวลาไปจอดที่ไหน <laughs> จอดได้
เฮ้ย คลิปเดิมนะครับคนเดิม เขาน่าจะยืมเพื่อน เจอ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 
ทำความสะอาดบ่อปลา
นี่ครับก็มองเห็นปลาที่ หนาวจะตาย
ก็ปิดประทุนสิคะ ง่ายนิดเดียว ชิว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 ตวง
คืออะไรครับ ดึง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 
มันคืออะไรอัปปาก้าใช่ไหม ฮะ
ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย อัปปาก้าหรือเปล่า
อืม จำชื่อไม่ได้นะ เอ้า
โอ้ย
ไอ้
หัวฟาดพื้นเลย
แล้วอู้ ดู เช็ดว่าเจอคนแก่ แบะ
เขาก็ว่าน่าจะเป็นแบบนั้น
โอ้
我个手，来我个手，我个手，来我个，
แบะคือแบะหัว
来我个手来，来来我个手，来我个手。
<laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นของเราบ้าง
送上一个抱拳之礼，并且深鞠一躬表示感谢。
<laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ จะด้วย ติ ชิ ติ ติ อืม
วิ่งไปละอะ
เอ เอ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 กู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 
แบบนี้เขาเรียกว่าเล่นชนไก่
เอ เอ้ย no
<laughs>
เอาปริดมาครับ อ่า
เออ
เออเออเออเกมปลาปะเนี่ย เกมปลาปะเนี่ย
คนตัวอ้วนทำไม่ได้
แต่เอ้ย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  เอ้ย อืออือ เอ้ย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  มือ จุกเลย
เป็นหน้าหมา
เข้า
ปุ๊บ ดมดม เออ
No, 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 no.
มันจะมีคนแบะ
โอ้
อันนี้ทำตามทำตามไอ้นั่น
ทำตามตัวอะไรนะ
แฮมสเตอร์
ไม่ใช่
กระรอก
ไม่ใช่
โอ้โห
ช่างมันเถอะ
โอเคครับเท่มากครับ เสียงเครื่องมัน เอออาจจะมีอะไรอยู่ในแขนอ้าว เออเออเออผี อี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 ยิงปืน
เออ
คือเด็กไม่เจนเร็วนะครับ เอ้ย
กำแพงเมืองจีน
อ่ะเฮ้ยตมี ไร
ตะดะตะตะดะดะ
แล้วสรุปเต้นหรือว่า เท่เว้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิวชิวชิว
เออ
ไอ้นี่มีอยู่ข้างใส่เกียร์เลยอืมวันนี้เร็ว พิธีกรถึงก็ตกใจ จบ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีจ้า